วันนี้เราจะมาพูดกันถึงวัดจันเสน ซึ่งอยู่ที่ตำบลจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เป็นเมืองจันเสนเนี่ยเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีที่วัด จะอยู่ใกล้กับเมืองโบราณจันเสนแต่ว่ายังไม่มีเจดีย์ก็มีโบสถ์พอมาถึงสมัยหลวงพ่อโอดท่านต้องการที่จะ สร้างเจดีย์เพื่อที่ว่าจะเป็นหลักของวัดทีนี้ท่านก็จะมาขอว่าให้จะมาสร้างเจดีย์ก็เลยตอนแรกเนี่ยทำเป็นเจดีย์ที่เห็นข้างบนนะเป็นยอดข้างบนชั้นเดียวนะ เล็กๆขึ้นมาแต่พอไป ล่างไปแล้วแล้วไปคุยกับหลวงพ่อโอด หลวงพ่อโอดก็บอกว่าท่านมีของโบราณที่ชาวบ้านเขาขุด หรือเขาได้มาจากเมืองโบราณเนี่ยถ้าเผื่อจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยได้ไหมก็เลยไปปรึกษาอาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโภดมว่าท่านมี ชิ้นส่วนของ สมัยทวารวดีของจันเสนเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ไหม แล้วก็อาจารย์ศรีศักดิ์บอกว่าโอ้ยได้ดีเพราะว่าจะทำเป็นเรื่องราวได้เลยก็เลยสเก็ตกับท่านว่า ทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมทำเป็นฐานขึ้นมาหลวงพ่อก็เอาเลย ตอนนั้นหลวงพ่อโอดยังอยู่นะฮะ ก็ตกลงก็เลยว่าข้างบนเนี่ยจะทำ เป็นใส่พระพุทธรูปที่ชาวบ้านเคารพนับถือซึ่งอยู่ในโบสถ์แล้วก็ข้างล่างก็จะทำเป็นอเนกประสงค์ ทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องของทวารวดีนั้น ส่วนที่จะเป็น ตัวยอดหรืออะไรเนี่ยโบราณสถานนั้นไม่มี ที่จะยอดเป็นยังไง นะเพราะนั้นเราจะออกแบบในเรื่องของเจดีย์หรืออะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่มีในโบราณสถานเลยเพราะมันพังหมดแล้วเพราะนั้นเวลาเราจะศึกษา งานสมัยทวารวดีก็เลยไป ศึกษาเกี่ยวกับชิ้นส่วนที่มีเป็นชิ้นเล็กๆที่ในพิพิธภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นอู่ทองหรือนครปฐมหรือที่ไหนที่มีชิ้นส่วนลวดลาย แล้วก็ที่สีเทพนี่ก็จะไปชิ้นไปเกี่ยวกับลวดลายที่ฐาน แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญที่ยังมีปรากฏที่องค์ประกอบก็คือพระเครื่องดินเผาเนี่ยสมัยทวารดีเนี่ยจะเห็นว่ามีพระ พุทธรูปอยู่ตรงกลางแล้วก็ มีเจดีย์มั่งหรือมีอะไรอยู่ข้างๆเพราะนั้นก็ได้แต่ศึกษาส่วนนั้นมาก็ได้ลวดลายอะไรมาก็เลย มา ร่างมาถวายหลวงพ่อโอดหลวงพ่อโอดก็ตกลงตามนั้นก็ข้างบนก็เป็น มณฑปยอดเจดีย์นะก็จะเห็นว่าตัวยอดนั้นจะไม่เหมือนที่อื่นอันนี้ก็ได้มาจาก ฟ้าแดดสงยางนะคะ เวลาทำเนี่ยตัวยอดที่เป็นฉัตรก็จะ ทำเป็น หล่อเหมือนกับหล่อพระประธานเหมือนกันแต่เป็นรูปดอกบัว รูปทำไมถึงทำเป็นรูปที่เป็นดอกบัวเพราะดอกบัวเนี่ยที่ ภาคเหนือเนี่ยจะมีสมัยทวารวดี ที่เป็นโบสถ์หรืออะไรของภาคเหนือ ตัวที่จะทำเป็นที่ใบเสมาสมัยก่อนเนี่ยจะเห็นว่าไม่ใช่เป็นใบจะเป็นรูปดอกบัวเป็นแท่งขึ้นมาแล้วเป็นรูปดอกบัวก็เลยเอาในลักษณะของอันนั้นมาทำเป็นมาดัดแปลงทำเป็นยอด แทนยอดฉัตรของที่วัดจันเสน นะแล้วส่วนปรียอดทั้งหลายนี่ก็ จะได้มาจาก ที่ฟ้าแดดสงยางมานะจะได้ลวดลายนั่นเอามาดัดแปลง ส่วนที่เป็นฐานที่เป็นลิงแบกยักษ์แบกคนแบกช้างแบกเนี่ย ฐานเจดีย์ของทวารวดีของเก่าเนี่ยก็จะมีอันนี้อยู่นะ เพราะนั้นก็เลยเอามา ขึ้นเป็นแบบอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เป็นแปลนชั้นบนนะที่มีมณฑปแล้วก็จะมีลานประทักษิณสองชั้นที่เห็นอยู่นี่นะ แล้วก็ที่เป็นรูปด้านข้างของพระมหาธาตุเจดีย์อันนี้ก็จะเห็นว่า ส่วนข้างบนส่วนข้างล่างที่เป็นฐานเนี่ย ก็ทำเป็นอเนกประสงค์รวมทั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นที่ร่างมาตอนแรกไม่ได้ว่าจะทำพิพิธภัณฑ์ ก็เลยร่างที่ฐานมาเป็น ลักษณะของหน้าต่างไทยที่เปิดออกแต่ว่าเวลาที่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว นะ จะต้องมี ลักษณะของการขโมย เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำของจริงขึ้นมาแล้วชั้นล่างสุด กับชั้นที่สองเนี่ยก็คืออยู่ในชั้นล่างแต่ว่าที่ทำเป็นสองอันนี้เพราะว่าถ้าทำเป็นฐานขึ้นมาสูงเท่ากับชั้นที่สองแล้วเนี่ย ฐานมันชะลูดมันไม่สวย เพราะนั้นก็เลยทำฐานเป็นลักษณะที่เป็น3ชั้นชั้นบนสุดก็เป็นลูกกรงของลานประทักษิณข้างบน ส่วนหน้าต่างที่ทำเป็นเหมือนกับเป็นอกเราอันนี้เราเรียกอกเราทีๆเนี่ย ก็เพราะว่า ถ้าไม่ทำเป็นแบบนี้ มันกันขโมยไม่ได้พิพิธภัณฑ์ต่างๆถ้าไม่ทำในลักษณะที่ เป็นลักษณะที่เป็นอกเราทีๆแบบนี้ จะต้องมีเหล็กดัด เพราะนั้นพอมีเหล็กดัดขึ้นมานี่ไม่สวยเลยก็เลยต้องทำในลักษณะที่เป็นอกเราขึ้นมา แทนที่จะต้องไปทำลูกกรงเหล็กขึ้นมา ที่เห็นประตูไม้อยู่อันซ้ายเนี่ยนะคะเป็นประตูไม้ข้างล่างอันล่างเนี่ย ก็เพราะว่าเวลาเปิดอันนี้มีประตูชั้นในที่เซตเข้าไปอีกนิดนึงเป็นประตูแบบไทย นะที่เปิดเข้าแต่พอเวลาเปิดมาแล้วเนี่ย นกชอบเข้าไปแล้วไม่ยอมออก เพราะนั้นเวลาที่จะเปิดประตูแล้วเนี่ยก็จะต้องมีประตูบานเฟี้ยม ที่โปร่งๆอันเนี้ยอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันนก ส่วนชั้นที่สองข้างบนก็จะมีอกเรา อกเราอันนี้ก็ทำแสงเนี่ยจะส่องเข้าภายใน แต่ว่าชั้นล่างเนี่ยนะ มันจะเข้าไปลึกกว่าชั้นล่างชั้นล่างนี้รอบๆชั้นล่าง ของฐานชั้นล่างอันนี้ จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งอาจารย์ปราณีวงเทศกับอาจารย์ที่คณะโบราณคดี ก็มาช่วยเก็บข้อมูลของชุมชนทั้งหมด มาด้วยนะ แล้วก็มีมาใส่ทั้งชิ้นส่วนของที่เป็นโบราณวัตถุของเมืองจันเสนเลย ที่ชาวบ้านเขาเก็บแล้วก็มาถวายวัดบ้างวัดก็ซื้อต่อชาวบ้านมั่งมาเก็บไว้ ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อที่ว่า จะได้ เป็นเพราะว่าพิพิธภัณฑ์ของทวารสมัยทวารดีเนี่ย ยังไม่มีที่ไหนที่ทำเป็นกิจจลักษณะก็จะเห็นว่า มี จะก่อเป็นฐานแบบ ที่เสร็จแล้วที่มีหน้าต่างมีอะไรแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นอิฐเนี่ยมาก่อเพื่อที่จะทำเป็นลวดบัวนะ ก็จะเห็นท่อสีฟ้าๆที่อยู่ที่ก่ออิฐขึ้นมาเนี่ย ท่ออันนี้ก็คือ แต่ละชั้นของฐานเนี่ยจะมีรางน้ำฝนเหมือนกัน เพื่อที่ว่าเวลาที่ฝนตกจากลานข้างบนเนี่ยมันจะไม่ไหลลงมาตามผนังถ้าไหลมาตามผนังมันจะเป็นคราบ คราบดำๆมันไม่สวยเพราะฉะนั้น แทบทุกหลังที่มีในลักษณะนี้ จะมีรางน้ำฝนรอบเลยบนผิวที่ฐานเลยเนี่ย แล้วก็ต่อท่อลงไปข้างล่าง นะความจริงมันต้องลอดใต้ฟุตบาทไปอีกทีหนึ่ง ไปที่ระบายน้ำเพราะนั้นอันลายเนี่ยที่บอกว่าลายที่ทำไม่ว่าจะเป็นที่ หน้าบันหรือที่ซุ้มข้างบนนะ อันนี้ก็ใช้เป็นลายในลักษณะเป็นลายสมัยทวา ลายสมัยทวานั้นจะมีลักษณะที่เป็น เหลี่ยมเป็น ขนมเปียกปูน นะจะมีลายลักษณะแบบนั้น แล้วก็ลายต่างๆเหมือนกับจะมีเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเต็มๆเนี่ยเป็นเม็ดบ้างเป็นอะไรบ้างอันนี้เป็นลายที่เราได้ศึกษามาจาก ชิ้นส่วนของโบราณ แล้วก็ลวดลายกนก ยังไม่มีสมัยโบราณนั้น ที่เราเรียกว่าลายกนกหรือลายไทย ยังไม่มีลายกนกหรือลายไทยจะมีสมัยอยุธยา นะสมัยก่อน จะเป็นเขาเรียกว่าลายพันธุ์พฤกษา ถ้าเป็นของ เขมรนี่เขมรเราเรียกว่าเขมรโบราณนะฮะหรือขอมหรือเขมรโบราณเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของพันธุ์พฤกษาเหมือนกัน ไม่ใช่ลายไทย ลายไทยจะมีสมัยอยุธยาเท่านั้นนะฮะ อันนี้ก็ทำเป็นในลักษณะของลายพฤกษาแล้วก็เป็นลายที่มีจุดไข่ปลามั่งจุดอะไรต่ออะไรแล้วก็ลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดมั่งเนี่ย อันนี้ได้จากชิ้นส่วนของสมัยทวารวดี แล้วก็เลยเอามาแต่ว่าตรงยอดของปั้นลมนั้น เป็นลักษณะของท้าวกุเวน ท้าวกุเวนมาจากไหนท้าวกุเวนจะเป็นชิ้นส่วนที่ ได้มาสมัยทวารวดีของเมืองโบราณจันเสนเหมือนกัน นะ จะก็เลยแต่เป็นอันนั้นเป็นทั้งองค์เลยทีนี้ท้าวกุเวนนั้นก็เลยเอามาประดับที่แทนที่ ตรงจั่วตรงนี้ขึ้นมา ท้าวกุเวนเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ แล้วก็ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาด้วย เพราะนั้นก็เลยเอามาดัดแปลง ทำเป็น ประดับอยู่ที่บนจั่วของปั้นลมอันนี้ขึ้นมาด้วย เราประดิษฐ์ขึ้นมานะเป็นลักษณะของการ ปั้นปูนสดหรือปูนหมัก ไม่ใช่เป็นปูนซีเมนต์ธรรมดา แล้วก็ปิดทองเหมือนอันนี้ปิดทองนะ แล้วส่วนหน้าบันสี่ด้านก็เป็นสังเวชนี นะที่เห็นหน้าบันที่เป็นต้นไม้เนี่ย ก็มีประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาแล้วก็ปรินิพพานที่ตรงหน้าบันนี้ที่เห็นเป็นต้นโพนะอันนี้ด้านหนึ่ง ก็จะเป็นอย่างนั้นในลักษณะนั้น ส่วนที่ประตูนี่ลวดลายขึ้นมานี่ก็เป็นประตูไม้นะนี่เป็นประตูไม้เป็นประตูโบราณ แล้วก็ลวดลายก็จะเป็นลักษณะลวดลายพันธุ์พฤกษา อันนี้ก็ได้ลายมาจากฐานของสีเทพที่ยังเหลือแต่ฐานนะทำมาแกะสลักเป็น หินทรายเอามาประดับที่ฐานของอันนี้เหมือนกัน อันนี้ในชั้นล่างอันนี้ชั้นล่างที่ว่าเป็นอาคารอเนกประสงค์ เราก็จะ มีตรงกลางนี่ก็จะเป็นเสาใหญ่ ขึ้นไปรับ องค์ ขึ้นไปรับ พระมหาธาตุข้างบนเพราะนั้นเสาสี่ต้นนี้จะต้องเป็นเสาใหญ่แล้วก็คานที่จะไปรับ ตัวเจดีย์ข้างบน คานตัวนี้จะต้องใหญ่ด้วย ก็เลยเอาในลักษณะขององค์ประกอบ ของคานที่ขึ้นไปรับ เจดีย์ข้างบนเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ทำเป็นลักษณะของดาวเพดานของชั้นล่าง ที่เห็นขาวๆขอบนะคือคานที่รับเจดีย์ข้างบน ซึ่งลึกเป็นเมตรเมตรเมตรกว่า นะ เป็นเมตรเมตรกว่าขึ้นมานี่แล้วก็มันจะมีก็เลยเอามา ใช้เป็น ที่เป็นสีแดงมีสีทองมีไฟขึ้นมาเนี่ย ก็อยู่ในระหว่างคานพวกนั้นขึ้นมานะ อันนี้ก็จะเห็นว่า ในลักษณะของพระประธานตรงกลางนั้น เราจะมีเป็นระดับพื้นเป็นลักษณะ3ชั้นนะอันนี้ชั้นบนสุดก็ประดิษฐานรูปหล่อของหลวงพ่อโอด แล้วก็รอบๆที่เห็นรอบๆไฟสว่างรอบๆนั้นก็เป็น พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของเมืองจันเสนนะส่วนที่เห็นรูปภาพที่คอสองเป็นรูปภาพที่เป็นพุทธประวัติ ตั้งแต่ประสูติจนตรัสรู้จนปรินิพพานมาที่เห็นที่คอสองในรูปภาพเขียนสีนะ ข้างหลังหลวงพ่อโอษฐ์อันนี้ ที่ทำหลวงพ่อโอษฐ์อยู่ตรงกลางในพื้นชั้นสูงสุดของพื้น ถ้าเผื่อจะทำเป็นรูปหล่อของท่านตั้งเฉยๆ มันก็จะไม่เด่น นะจะไม่เด่น จะเห็นข้างหลังเห็นภาพเห็นอะไรข้างหลัง ถ้าจะสร้างเป็นแผงทึบมันก็มองข้างหลังไม่เห็นก็จะไม่สวย เพราะฉะนั้นก็เลยทำเป็นโค้งกลีบบัวอันนี้ขึ้นมา เพื่อแสดงเป็นเหมือนกับเป็นที่ตั้งและเป็นขอบเขต ทำให้รูปหลวงพ่อโอษฐ์ที่ตั้งอยู่นี้ เด่นมีเป็นประธานขึ้นมานะแต่ว่าไม่ไปบดบังข้างหลัง อันนี้ก็จะทำในลักษณะของอันนั้นนะฮะ ที่บอกว่า ทำเป็นบานเฟี้ยมกันนก เวลาเปิดข้างในแล้วเนี่ย ลมก็ผ่านได้ นะอันนี้จะไม่มี air condition นะคะ ก็จะเห็น เป็นกันนกเป็นประตูอีกชั้นหนึ่งขึ้นไป ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเห็นว่า ฝ้าเพดานตรงกลางที่เป็นคานของชั้นบนเราก็ประดับให้สวยงาม ส่วนรูปภาพที่บอกว่าเป็น รูปภาพ ตั้งแต่ประสูติจนปรินิพพานเป็นพุทธประวัตินั้นก็คือที่เห็นนี่ อาจารย์ศรีศักดิ์มาช่วยทำ มาช่วยดูแลในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ของที่วัดจันเสนรวมทั้ง ที่จะเขียนรูปบนคสองคือพุทธประวัตินั้นอาจารย์ศรีศักดิ์ขอให้เป็นรูปลักษณะของ ทั้งพระพุทธเจ้าทั้งบริวารทั้งอะไรเนี่ยเป็นลักษณะที่ เป็นของอินเดีย นะเป็นพุทธประวัติของดั้งเดิมมานะเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นของจันเสนนะฮะ